ตรงนี้อาจารย์สุรชัยคิดยังไงครับ หัวข้อนี้มันเกินเลยไปหรือเปล่า
อ่า คือดูดูคลิปดูคลิปนี้ก็ต้องบอกคำเดียวเลยว่า
<laughs> อ่า
ว่า เอส เอ็ม อี ไม่มีชนะ
ครับอืม
ครับเอส เอ็ม อี แพ้ตลอด
ครับ
แพ้ซ้ำซากเลย
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าตั้งแต่โควิดรอบแรกคือก่อนโควิดนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
อืม
เรื่องโควิดก็กลุ่มท่องเที่ยวท่องเที่ยวอะไรก็โดนอยู่แล้ว
ครับ
ครับแล้วก็มาเจอโควิดรอบแรก
อืม
แล้วก็ระหว่างโควิดรอบแรกก็ ก็เฝ้ารอมาตรการนะครับการเงินการทองเงินทุนซอฟท์โลนต่างๆมันก็ไปไม่ทั่วถึง
อืม ครับ
ซอฟท์โลนที่ออกมาห้าแสนล้านของธนาคารในประเทศไทยก็ตัวเลขก็แค่ปล่อยไปแสนสองหมื่นกว่าล้าน
อืม ครับ
เป็นผู้ประกอบการก็เจ็ดหมื่นแปดหมื่นรายเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ในขณะที่ทั่วประเทศเนี่ยมี สี่ห้า ล้านรายเนี่ย
อืม
ครับ แล้วก็
ครับ
อยู่กันอย่างยากลำบากส่วนหนึ่งก็
อืม
จำได้คือโดนคำสั่งปิด
ครับ
นะครับล็อกดาวน์
ครับ
นะครับคำสั่งให้หยุดกิจการ
อือฮึ
ซึ่งจริงๆหลายคนก็พูดนะฮะว่าคำสั่ง ล็อกดาวน์หรือคำสั่งให้หยุด กิจการชั่วคราวเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มัน มันเป็นใบใบคำสั่งประหารธุรกิจเลย
อืม ครับ
นะครับหลายคนเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ เอ่อคือครึ่งเดือนก็เจ๊งแล้ว
อืมครับ
นะครับเพราะว่าเขาหมุนด้วยเงินสดตัวเอง
อา
ที่เจอไปเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนก็ยิ่ง
ครับ
ยิ่งไม่รอดมาเจอรอบสองอีกครับ
อืม อืม ครับ
มาเจอรอบสองนี้เอ่อยิ่งหนักอีกเพราะว่าไอ้สายป่านรอบแรกมันหมดไปแล้วอะ
อืม ครับ
เรียกว่าเปิดก๊อกสองเปิดก๊อกสามก็หมดแล้ว
อืม
ก็หวังใจว่าธันวามกราจะกลับมาใช้หนี้ใช้ทองใช้สิทธิ์ได้
ใช่ ใช่
นะครับคือมันหนักกว่าเดิมเพราะว่ามันหมดมันหมดเขาแล้ว
ครับ อืม
ลมหายใจมันรวยรินมาก
ครับ
มันก็เลยยิ่ง โดนแค่ สิบวันก็เจ๊งแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยก็เกือบเกือบจะสิ้นเดือนอีกแล้วเนี่ย
อะฮะ
ผมคิดว่าก็จะมี เอส เอ็ม อี ที่ เรียกว่าแพ้ตลอดไม่มีคำว่าชนะเนี่ย จะล้มหายตายจากไปไปเยอะ
อืม ครับ
นะครับ
อือ
ซึ่ง
อืม
อย่างวันนี้ตัวอย่างล่าสุดที่ก่อนจะกลับบ้านเนี่ย
ครับ
ก็เอาผู้ประกอบการแถวๆเนี่ยสุขาภิบาลสามเนี่ยเขาเรียกอะไรถนนอะไร
อืม อืมสุขาภิบาล
คือ
สาม อะฮะ
ครับ
รามคำแหงอืม
เออราม
รามคำแหง
รามคำแหง
อะฮะ
ทำเกี่ยว เป็นเอ่อเขาเรียกศูนย์เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลย
อะฮะ ครับ
คือก่อน ก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งมียอดขายอยู่สามล้าน
อืม
โอ้ ครับ
นะครับพอเจอโควิดรอบแรกมันเหลืออยู่หกแสน
โอ้โฮ หายไป
ห้าเท่า
เหลือ เออ เหลือ หนึ่ง ใน ห้า ครับ
เนี่ยธันวาเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นเดือนดีขึ้นถนนหนทางเริ่มจะทำเสร็จเพราะเจอรถไฟฟ้าอีก โอ้โหนานเลย
ครับ อืม
ครับมาเจอรอบสองนี้ตอนนี้เหลืออยู่สามแสน
อืม
ก็คือ
ครับ
แทบจะไม่เหลือเลย
อะฮะ
ในขนาดแข็งๆขนาดมีแบบ
อืม
ธุรกิจที่อยู่ริมถนนแล้วเนี่ยก็เสร็จกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อกี้จากผู้ประกอบการพัทยาใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ใช่แค่พัทยามันโดนหมดหาดใหญ่นี่ยิ่งก็หนักเหมือนกัน
ครับ
เชียงใหม่ก็หนักนะครับ
อืม
พื้นที่สีแดงทั้งหมดหนักหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าน่าจะมีอะไรตามมามันมันก็นึกถึงคำว่า เอส เอ็ม อี ชนะนะ
<laughs> ฝัน ฝันไปเถอะ ฝันไปเถอะ <chuckles>
ซึ่งวันนี้ผมก็อุตส่าห์โพสต์ในเพจ มิสเตอร์ Banker ว่า
เออ เออ
เออเมื่อไหร่จะมี เอส เอ็ม อี ชนะ
ครับ <chuckles> ผม ผมก็เม้นเลยว่า ชาติหน้า <chuckles>
เพราะว่าเขาก็เฝ้ารออยู่จริงๆนะพี่บ๊วยอาจารย์
เออ ครับ เออ
คือหวังว่ามันจะมีเงินอะไรกองทุนมีสินเชื่อมีอะไรขึ้นมาแบบเหมือนเติมให้เขาหล่อเลี้ยงธุรกิจอ่ะ
อืม ครับ
หรืออย่างน้อยไม่มีหล่อเลี้ยงธุรกิจนะก็พักหนี้จริงๆให้กับพื้นที่สีแดง
มันไม่มีสัญญาณเลยนะ ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็มีหลายคนเขาเรียกร้องนะอย่างพัทยาเขาก็เรียกร้อง
ครับ
ใช่ครับ
จริง
อืม
พักหนี้พักต้นเนี่ยพักต้นพักดอก
ครับ อา
รอบนี้ยังไงที่สุดมันไม่มีมันมีเหตุผลและความจำเป็นที่ที่จำเป็นจริงๆที่ควรจะต้องทำให้เขา
อืม
อืม
เพราะว่าคุณคุณแบ่งพื้นที่ไปเป็นสีแดงสีส้มสีเขียวแล้ว
ครับ
แต่ถ้าคิดว่าพื้นที่ไหนสีแดงแล้วก็แยกโซน
อืม
มันต้องกล้าที่จะช่วยเขาจริงจังโดยการเบื้องต้นเลยไม่ต้องเรียกร้องครับเจ้าหนี้มีรายชื่อมีบัญชีอยู่แล้วครับ
ครับ ใช่
แบงค์ไหนลูกหนี้ไหนแบงค์รัฐไม่รัฐเอกชนเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
ๆ ครับ
ก็ขอให้ทำไมไม่มีคำสั่งหรือต้องรอคำสั่งผู้ว่า
อืม ครับ อืม
ซึ่งผู้ว่าเขาบอกเขาคงไม่มีคำสั่งไปสั่งเรื่องการเงิน
อืม
นี่แหละครับที่น่าเสียดาย
ถ้าผู้ว่าไม่มีคำสั่ง ไม่ ไม่มีอำนาจสั่งเรื่องการเงิน แล้วผู้ว่าจะทำพระแสงอะไรอะ
ก็เขาก็ใช้คำสั่งเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงความปลอดภัย
อำนาจหน้าที่ของผู้ว่าแบงก์ชาติ อะฮะ
สาธารณสุข
อ๋อ
ทางด้านสาธารณสุข
นึกว่าผู้ว่าแบงก์ชาติ นี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหม
ใช่
อา ครับ
เพราะการปรับปรับพื้นที่ต่างๆตอนนี้กระจายอำนาจรอบนี้เป็นกระจายอำนาจผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่า
ใช่ผู้ว่าราชการจังหวัด
ราชการ
ครับ
ใช่
เออ
แต่ว่ามันทำแค่ขาเดียวไง
ครับ
คือขาป้องกันเรื่องสาธารณสุขเนี่ยเขาเข้าใจได้อะ
เออ
แต่แต่ขาขาก็ดูแลเยียวยาผู้ประกอบการนะซึ่งควรจะตาม
เศรษฐกิจ
เออ
มา
เรื่องการทำมาหากินอะฮะ
ทางด้านเศรษฐกิจ ควรจะตามมาเลย
ครับ
อืม
ใช่
ถ้าเกิดมอบอำนาจให้ท่านผู้ว่าจังหวัดเนี่ย
อืม
ก็ควรจะมอบอำนาจเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจมาตรการทางเศรษฐกิจให้จังหวัดไปเลย
ใช่ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลย
ใช่ไหมครับจะได้ออกคำสั่งคู่กันไป
อะฮะ ครับ
เพราะตอนนี้อย่างนวดไทยเนี่ยโอ้โหน่าสงสารจริงๆ
อืม
อืม
เออ
นะครับร้านอาหารเนี่ยบางอย่างปิดสามทุ่มเนี่ย
ครับ
คนขายรถเข็นขายอาหารกลางคืนนี่เจ๊งหมดเลยนะ
อืม อืม ครับ
คือ ผมก็จะว่าถามพี่บ๊วยกับอาจารย์ในรายการกันว่า เอ่อตกลงโควิดมันมาหลังสามทุ่มมา
เออ โควิดมัน มันอยู่ตลอดเวลานี่ มันไม่ได้มีเคอร์ฟิวนี่
เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่
เออ ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดร้านอาหารเอาเอาตัวอย่างร้านอาหารเนี่ย
ครับ
ที่ขอเรียกร้องแทนร้านอาหารก่อน
อือฮึ
คือคือร้านอาหารถ้าใน อะไรร้านใหญ่ในเออเขาเรียกกลางวันเนี่ยกลางวัน
อืม
ถ้ากลางวันเขามีมาตรการมีอะไรดูแลได้ หลังสามทุ่มเขาเปิดคนขายกลางคืนเขาก็ดูแลได้
ครับ
ใช้มาตรการเดียวกันได้
อือฮึ
แล้วถ้าพบไม่ทำก็ปิด
อืม ครับ
ก็ปิดเป็นร้านๆไป
ใช่
แต่ร้านอื่นมันเจ๊งหมดนะครับ
ครับ อืม
นะครับผมเห็นหน้าตลาดสดที่เคยรถเข็นเกี๊ยวหมู กับ
อืม
กับเพาะปลา
อืม
สเต็กหมูอะไรอย่างเงี้ย โหนี่ มาหมดขาดทุนเจ๊ง
อืม
เสียหายหมดแล้วครับ
ครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ ก็โอ้เห็นใจจริงๆไม่รู้จะทำไงแต่เห็นเบื้องต้นเลยคิดได้อย่างเดียวเลยคือความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ตอนนี้คือเจ้าหนี้ต้อง ต้องต้องพักหนี้ทั้งต้นและดอกให้กับพื้นที่สีแดงทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ อา ถ้าไม่มีใครสั่งเขาจะยอมไหม? เออ
ก็ตอนนี้ก็ทางแบงก์ชาติก็บอกให้ธนาคารต่างๆแบงก์ต่างๆก็ไปเจรจาไปช่วยเหลือไปเยียวยาปรับโครงสร้างหนี้
ครับ อือฮึ
แต่เท่าที่ผมเจอมาเนี่ยผมยังไม่เคยพบแบงก์ไหนเลยตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
มีพักต้นครับแต่ดอกเบี้ยจ่ายครับ
อืม อืม
และที่สำคัญเอาดอกเบี้ยที่พักเมื่อรอบที่แล้วหกเดือนนะ
เอามาทับด้วยเอามาสมทบด้วย
มาเกลี่ย เอามาเกลี่ย
เอามาจ่ายรอบนี้ด้วย
<chuckles> เอามาเกลี่ย
เออ ครับ เออ
หนักเข้าไปอีกเลยนะฮะ
เออ
ครับ เออ